โอ้มันเหนื่อยแล้วมันก็ยังพูดไม่หยุดอะทุกคนคือแบบเขาเป็นอย่างนั้นของเขาอยู่แล้วอะค่ะใครที่แบบไม่ได้เชิญอะอยู่สองคนมีขมิ้นมีเจ้าเข็มใครที่ไม่ได้เชิญอะออกไปไม่ต้องอยู่อยู่ไม่ได้ไม่ให้อยู่
พูดตรงๆฉันก็คงอยากให้เธอนั้นได้อยู่ข้างๆฉันนานๆแต่ที่รู้ก็ได้แค่คิดก็จะให้รั้งยังไง
ตึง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  เมาจี้ให้ฟังหน่อย จีจี้ก็เป็นจีจี้อ่ะจีจี้ก็เป็นอย่างนั้นแหละคือจีจี้อ่ะเป็นคนที่ถึงจะบ่นเหนื่อยอ่ะแต่ก็จะพูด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 ไม่หยุดอ่ะ
ห้าจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มห้าจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มห้าจิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม
เอางี้คือ ถึงจีจี้จะบ่นว่าจีจี้แบบเหนื่อยอ่ะพี่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่คือไม่หยุดพูดนะก็จะบ่นแบบบ่นแล้วก็จะแบบพูดนั่นพูดนี่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมิ่งก็เลยแบบเธอก็หยุดพูดสิถ้าเธอหยุดพูดเธอก็อาจจะหายเหนื่อยแล้วเนี่ย โอ้มันเหนื่อยแล้วมันก็ยังพูดไม่หยุดอะทุกคนคือแบบเขาเป็นอย่างนั้นของเขาอยู่แล้วอะค่ะคือไม่ได้พูดมากแบบคอนเทนต์คือเขาพูดเยอะของเขาอยู่แล้ว ถึงเขาเหนื่อยเขาก็จะพูดอยู่นั่นแหละแล้วมันจะหายเหนื่อยไหมแล้วมันจะหายเหนื่อยไหมถ้าเธอไม่หยุดพูดนั่นแหละก็เลยแบบเธอก็หยุดพูดสิถ้าเธอหยุดพูดเธอก็แบบหายเหนื่อยแล้วเนี่ย ถามว่าหยุดไหมอะไม่หยุด ไม่หยุดแล้วไปโรดโชว์เนี่ยคือตอนแรกอะมิ่นนอนกับจีจี้ใช่ปะคือตอนนั้นน่ะจะมีคนนึงที่ได้นอนคนเดียวใช่ไหมแล้วเจ้าเข็มแบบบอกว่าหนูนอนคนเดียวได้อะไรเงี้ยหนูนอนคนเดียวได้พี่เสนอขึ้นมาเลยแบบหนูนอนคนเดียวได้พี่อะไรเงี้ยแล้วทีนี้พอไปถึงโรงแรมใช่ปะเปิดห้องมาปุ๊บมิ่งกับจีจี้ก็เข้าห้องละสักพักเจ้าเข็มแบบเปิดห้องอะพี่ มันน่ากลัวมากเตียงมันใหญ่มากพี่มันพี่อะไรเงี้ย แล้วมิ่งก็อะ มิ่งแบบงั้นก็มานอนด้วยกันก็ได้อะไรเงี้ยคือจีจี้ก็เลยบอกว่าพี่นอนคนเดียวได้จีจี้ก็เลยไปนอนคนเดียวเจ้าเข็มก็เลยมานอนกับมินคือมันพอเจ้าเข็มมาอยู่กับมินใช่ไหมแล้วทีนี้คือตอนนั้นอะคือเจ้าเข็มอะกำลังแบบเปิดกระเป๋าอะไรเงี้ยแล้วทีนี้เจ้าเข็มคือตอนนั้นอะพวกมินอยู่หน้าประตูปิดประตูแล้วนะแต่เจ้าเข็มก็บอกว่าพี่มีคนมาเคาะอะพี่เปิดหน่อยดิเผื่อเขาจะเอาอะไร ซึ่งถามว่ามินได้ยินไหมอะ มินไม่ได้ยินทุกคน มินไม่ได้ยินใครมาเคาะเลยคือแต่เจ้าเข็มอะบอกว่าแบบเนี่ยมันพี่มีคนมาเคาะอะพี่เปิดให้เขาหน่อยอะไรเงี้ยมินก็เปิดทั้งนั้นที่มินไม่ได้ยินนั่นแหละคือมินรู้ว่าตัวว่าแบบมันคงไม่มีใครมาเคาะอะมินไม่ได้ยิน แต่มินก็เปิด แบบไหนรู้ปะเปิดแบบที่มินไปยืนหลังประตูอะแล้วเจ้าเข็มก็นั่งมองข้างนอก <laughs> มองนอกห้อง ด้วยสายตาแบบ อย่างเงี้ย <laughs> คือแล้วมินก็แบบแล้วเจ้าเข็มก็แบบช็อกคือนั่งช็อกไปแล้วมินก็แบบแล้วมินก็เลยปิดประตู แล้วเจ้าเข็มก็บอกมินว่าพี่มันไม่มีใครเลยอ่ะมินก็แบบ พี่รู้ <laughs> เพราะพี่ไม่ได้ยินอะไรเลยแต่เจ้าเข็มบอกว่าเจ้าเข็มได้ยินพี่เลยเปิด แล้วทีนี้พอทีนี้ก็เลยแบบว่ามี่ก็เลยบอกว่าแบบใครที่แบบไม่ได้เชิญอะ คือห้องนี้อยู่สองคนนะอยู่สองคนมีขมิ้นมีเจ้าเข็มใครที่ไม่ได้เชิญอะออกไปไม่ต้องอยู่อยู่ไม่ได้ไม่ให้อยู่นั่นแหละแล้วก็นอน ก็คืนนั้นก็แบบก็นอนไม่ค่อยหลับอะทุกคน คือมันนอนหลับๆตื่นๆแล้วเจ้าเข็มกับจีจี้จะเป็นเหมือนกันเลยแบบจะชอบเรียกแบบพี่ พี่พี่อย่างเงี้ยทุกคนแล้วแบบว่าถ้าเรียกเวลาปกติมันไม่อะไรหรอกนั่นแหละคือถ้าเรียกในเวลาปกติอะไรเงี้ยมันก็ไม่เป็นไรก็แบบก็เรียกเฉยๆอะไรเงี้ยแต่คือทุกคนมันมีแบบแต่ชอบมันเรียกแบบตอนที่มันแบบน่ากลัวน่ากลัวตอนคืนอะไรเงี้ยนั่นเป็นนักคู่เลยไม่เข้าใจ แล้วมิ่งก็แบบเรียกทำไมเนี่ยเรียกแบบเนี้ยเรียกแบบพี่พี่พี่อย่างเงี้ย <laughs> แล้วมิ่งก็แบบเรียกทำไมเรียกแบบเนี้ยเรียกทำไม เป็นโรดโชว์ที่มีแต่คน energy เยอะ เยอะจนเหนื่อยเยอะจนล้นกี่โมงโอ้ เที่ยงคืน 11แล้วอะ ขอบคุณสำหรับ กิฟต์ทุกชิ้นนะคะแล้วก็ ไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคนอุ๊ยวันนี้ไปคืนที่คืนได้ไง วันนี้ก็บ๊ายบายนะคะไว้เจอกันใหม่ Good night นะคะบ๊ายบาย
พูดตรงๆฉันก็คงอยากให้เธอนั้นได้อยู่ข้างๆฉันนานๆแต่ที่รู้ก็ได้แค่คิดก็จะให้รั้งยังไง